สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะ นะก็ สวัสดีตอน เช้าๆนะครับ พี่น้อง โอ้เมื่อคืนนี่ ไฟดับนะครับพี่น้องฝนตกอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ FC นะโอ้ นะบ่าวปุ้ยก็ไปกรีดยาง นะก็ไม่ทันนะครับพี่น้อง โอ้เสียแรงเปล่าเนาะ หยอดน้ำกรดไม่ทันนะครับ <coughs> วันนี้ก็ น่าจะได้ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะทุกท่าน นะ เมื่อวานนี้ก็ <laughs> กลับมาจาก โรงพยาบาลเนาะพาน้องไอเดียไปหาหมอ ไปเสริมหล่อเนาะ ก็มา เชื่อมเหล็กแปร นะครับผม นี่ ผมคอนออกมาเม็ด30นะฮะก็จะ เหล็กที่เหลือเนาะก็จะทำการตัดออกนะฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปซื้อนะ ใบตัดเนาะทุกท่าน นี่ครับ คอนออกเม็ด30พอดีเลยนะฮะ น้ำใช้คาเนาะก็จะ ตกลงมาใส่ ดินของเราเนาะ ถ้าเลยออกไปนี่มัน เดี๋ยวมันมีปัญหานะครับ เมื่อวานนี้ก็ตัด โอ้ตัดต้นมะม่วงวันนี้ไหมสอยสอยสอยนะ ไม่เป็นไรนะมาเนาะ นะครับสอยต้นมะม่วงนะฮะ คุยกันกับเจ้าของ สวนยางแปลงนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ล้ำมาออกมาเนาะ ล้ำมาที่ บ้านของผมนะเพื่อนก็เลยบอกว่า ขึ้นไปซอยเลยนะครับ ก็เลยทำการซอย ออกเนาะ <coughs> เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม น้องพารวย นะ ก็จะมี ที่จอดแล้วนะครับผม <coughs> นี่ ก็ไม่รู้ว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ เพราะว่า ทำคนเดียวเนาะ นะฮะ ตรงหรือไม่ตรงก็ไม่รู้นะครับ ระยะก็ น่าจะตรงอยู่เนาะทุกท่าน ก็ตามเส้นอยู่เนาะ แปสองตัวเนาะก็ยังเชื่อมไม่เสร็จนะฮะเมื่อวานค่ำก่อน นะก็เชื่อมหัว เชื่อมท้ายไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไป เก็บรายละเอียดนะเชื่อมให้มันเสร็จเนาะ ก็พ่นสเปรย์ กันสนิมนะฮะแล้วก็ วันนี้ใส่ไม้ <coughs> เชิงชายด้านหน้า ใส่ไม้เชิงชายด้านหน้าแล้วก็ ตัดเหล็ก นะที่มันล้นออกมานะ10 ตัวเนาะโอ้ ก็ไม่นานฮะ FC ตัดเหล็กเสร็จแล้วก็ใส่ ไม้เชิงชายเนาะ <coughs> นี่ โอ้ทีนี้ กว้างเลยนะครับ นะ <laughs> บ่าวปุ้ยมา เมื่อคืนนี้ก็โอ้ มันทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ มันสูงเกินนะครับ โอ้ผมว่าไม่สูงหรอกเนาะมัน พอดีแล้วเนาะ FC อย่าเอาต่ำเกินเนาะต่ำเกินแล้วมันร้อนนะครับ แบบนี้อากาศถ่ายเทได้เนาะ เราทำ พอดีน้ำมันไหลก็พอนะครับ แมวเตยทำอะไรชงกาแฟบ่ ชงกาแฟให้แต่เช้านะครับ นี่ต้นมะม่วงนี่ก็เดี๋ยวทำการสอยออกเนาะ ตัด นะพ่อผมบอกว่า กินลูกมันหมดแล้วก็ตัด นะให้มันต่ำๆเนาะ นี่เหมือน กิ่งนี้เนาะเดี๋ยวมันออกใหม่เนาะทุกท่าน โอ้หมด โอ้ต้นขนุนผมนี่ สุดยอดเลย วันนี้เดี๋ยวลงไปยามอีโง่เนาะ ทุกท่าน โอ้ย เห็นแล้วชื่นใจนะครับ ข้าวนะ ภูมิใจ ผลงานของตัวเองนะฮะ สวยงามจริงๆ นะครับพี่น้อง ไม่อยากจะโม้เลยนะครับ ใครๆ มาเห็นก็ ป๊าดโธ่ ทำได้ ทำได้นะครับ เพราะว่า โอ้ มีรถไถนะ ข้าวก็งามเนาะ <laughs> เนาะ ผมทำการไถนะ FC ไถจน โอ้ ไถกี่รอบนี่ สามรอบนะฮะ FC นะ เท่ากับนาเลยเนาะ นาก็สามรอบนะครับ ไถจนมันไม่มีหญ้านะฮะ แม่ยายไม่ใช่ว่าลงไปนาละบ่ พยายามมีโง่ก่อนละบ่ วิวบรรยากาศยามเช้านะครับพี่น้อง น้องมาต่อยก็จะไปรอรถนะ รอรถไปโรงเรียนเนาะ ตื่นเช้านะครับพี่น้อง นั้นเดี๋ยวไม่ทัน อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนะครับ มีอะไรตื่นเต้นอีก เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ทักทายกันในตอนเช้าๆ ก่อนเนาะ นะ เดี๋ยวเขามาติดต่อ ไม่ใช่เขามาติดต่อรถบ่ สงสัยเขามาติดต่อรถนั่น ใช่ไหม โอ้ บ่าวปุ้ยเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ